ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง รูปหล่อหลวงพ่อพุทธเศรษฐี รูปหล่อหลวงปู่สุข และรูปหล่อหลวงปู่จำปา ทิตะธรรมโม งานครบรอบคล้ายวันมรณภาพ 34 ปี ของหลวงปู่จำปา ทิตะธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดวังน้ำขาว และอดีตเจ้าคณะตำบลกุดจอกหนองมะโมงร่วมเป็นเจ้าภาพอุปสมบทหมู่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอุทิศแด่หลวงปู่จำปาและร่วมฝังเทศแหล่มหาชาติทรงเครื่องเรื่องพระเวสสันดรชาดกณวัดวังน้ำขาวตำบลวังตะเคียนอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่ 20 และวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำและวันขึ้น 11 ค่ำเดือนยี่ มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันศุกร์ที่ 19 มกราคม พิธีอุปสมบทหมู่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอุทิศแด่หลวงปู่จำปาทิตะธรรมโมอดีตเจ้าอาวาสวัดวังน้ำขาวและอดีตเจ้าคณะตำบลกุดจอกหนองมะโมงบวชฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสนใจสมัครร่วมอุปสมบทหมู่ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันเสาร์ที่ 20 มกราคม
เอวเมสุตัง
เวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทักษิณานุปาทานเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปสวดเจริญพระพุทธมนต์เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพล งานในภาคกลางคืน
แสดงแล้วจ้าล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 า มาแล้วจ้าเจ้านาย
ผมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะศิษย์ดาวเด็ดเพชรพัฒนชัย
นี่ไม่ใช่เหล้า และไม่ใช่เจ้าสุรา แต่เป็นน้ำประปาเปล่าเปล่า สุราสุแลใช่แล้วเขาแปลว่าเหล้า เมื่อคนกิน มันก็ต้องเมาใช่ไหม เอ๊ะเมื่อเมา ก็ต้องเซ เดินเป๋ๆใส่สาย รับบทมันต้องให้คลายมีคราว
วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพขันกันเทศฝังเทศแหล่มหาชาติทรงเครื่อง เรื่องพระเวสสันดรชาดก โดยพระครูประหลัดไพรินทร์โอภาโส วัดต้นชุมแสงจังหวัดพิจิตร และพระครูประหลัดสุรพล อิทธิเตโช วัดพรหมเกศรจังหวัดพิษณุโลก และพระใบดีกาปิยวงศ์ปิยวังโส วัดวิหารทองจังหวัดชัยนาทพร้อมทีมงานแสดงประกอบเรื่องชูชกกันหาชาลี มัดสีชุดใหญ่
แกง
เป็นเป็นเป็นละเป็นเป็นละเป็นเป็นละเป็นว่าบายตี ว่าชาอันตอนช่างงามเลิศล้นเป็นนักเป็นนา จะขอนจะแค่โอ้ยจะแค่ จะทำละบัวง่ายบัวความนะดูงามตาจะแก่เป็นลา
งานในภาคกลางคืน
เฮ้ย
ฮัทเชอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะศิษย์ดาวเด็ดเพชรพัฒนชัย ทั้งสองคืนลุ้นสนุกกับตักไข่มัจฉาพาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายติดต่อสอบถามรายละเอียดร่วมเป็นเจ้าภาพอุปสมบทหมู่และร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพขันกันเทศมหาชาติหรือเจ้าภาพทุกกองบุญได้ที่พระครูพัฒนชัยศรีละคุณโทร 0979528636 หรือที่พระอภิชาติอภิชาโนเลขานุการเจ้าคณะตำบลวังตะเคียนโทร 0962909156 อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันเสาร์ที่ 20 และวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2567 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรูปเหมือนงานครบรอบคล้ายวันมรณภาพ 34 ปีของหลวงปู่จำปาทิตะธัมโมอดีตเจ้าอาวาสวัดวังน้ำขาวร่วมเป็นเจ้าภาพอุปสมบทหมู่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอุทิศแด่หลวงปู่จำปาและร่วมฝังเทศแหล่มหาชาติทรงเครื่องเรื่องพระเวสสันดรชาดกณวัดวังน้ำขาวตำบลวังตะเคียนอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท
บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาออกทุ่งใจที่คิดหมายมุ่งลงแขกนา ตั้งใจ เอาไว้ว่า เสร็จหน้านาแล้วพาเที่ยวงานวัดข้างบ้านมีงานประจำปี หนุ่มสาวนัดกัน วางเที่ยวงานเป็นหมู่เราสิคนไรคู่ช้ำชีวีตั้งใจ คอยวันที่คนรักมาพาเราเที่ยวงานแล้วก็ผ่านวันงานด้วยน้ำตา บ้านเรามีแต่